สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมรีวิว แผงตำหนิแตกร้าวนะครับ อ่านี่ครับนี่รอยแตกรอยร้าวนะครับ ตอนนี้ใช้งานอยู่ นะ แตกร้าวนะครับนี่แตกร้าวเพียบเลย แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ บางคนเห็นสภาพแล้ว ไม่สวยนะครับ เห็นรอยแตกรอยร้าวแล้วกลัวจะมีปัญหาใช้งานไม่ได้ นี่ครับ แตกนะครับ ร้าวเต็มนะครับ รอยแตกรอยร้าวนะครับ ถ้าเป็นรอยร้าวปกติอย่างเงี้ยครับร้าวแต่กระจกก็ยังชิดกันอยู่ แบบนี้น้ำก็ไม่เข้านะครับ มีคลิปผมถ่ายลง YouTube ให้ดูอยู่ แตกร้าว นะครับ นะครับรอยแตกรอยร้าวนะครับ น้ำไม่เข้านะครับ อันนี้ตั้งไว้หลายเดือนแล้วครับ สี่แผงนะครับ จะพาไปดู สี่แผงนี้รันแอร์ หมื่นสองพัน บี ที ยู อินเวอร์เตอร์นะครับ สี่แผงนะครับ อันนี้ห้าร้อยสามสิบวัตต์ ดูอันนี้ลากสายมา เข้าตู้ control นะครับ สายเข้ามา ชืบผ่านเบรกเกอร์นะครับ ใช้กันฝา เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ run แอร์อยู่ มันกินกระแสวันสามแอมป์ นะครับ เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ หนึ่งจุดหก เค นะครับ ใช้ run แอร์แค่ตัวเดียวนะครับ แอร์ตัวเดียวโดยเฉพาะ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู อ่า ดูตรงนี้ครับ อันนี้ไฟบ้านไม่ใช้เลยนะครับ ผมไม่ได้ต่อไฟบ้านมานะครับ แผงอย่างเดียว นะครับ แรงดัน ไฟจากแผงนะครับ กระแสชาร์จแล้วก็กระแสที่ใช้งานอยู่ อ่า ตอนนี้ใช้โหลดไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบต ยี่สิบหก โวลต์ ไฟแผงเข้ามาประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ใช้แบต เจลนะครับ แบตเจล สี่ลูกนะครับ อนุกรมสองแล้วก็ขนานสองชุด เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์ อ่า ไปดูครับ ผมรันแอร์อยู่ นะครับ เดินสายขึ้นไป วิ่งไปนี่เลยครับ วิ่งออกมา หลังบ้านนะครับ ข้างบ้าน อ่า เดินท่อไป ชื่อ แล้วก็ลง เข้ามานี่ครับ เส้นนี้ครับคือ เข้าแอร์ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ของไดกินเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ กินกระแสสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม นะครับ กระแสกำหนดประมาณ ห้าจุดห้า แอมป์นะครับ กินกำลังวัตต์กำลังไฟฟ้าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ทำงานอยู่นะครับตอนนี้ มาคืน เห็นไหมครับ นี่คือแผงแตกนะครับ แผงแตกร้าวนะครับ แผงแตกร้าวแค่สี่แผงนะครับห้าร้อยสามสิบวัตต์รุ่นนี้ แตกร้าวอย่างที่เห็นแหละครับ แตกเยอะร้าวเยอะนี่ครับ รอยร้าวนะครับเห็นไหมครับ